เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หาละ
stamina หมดเนี่ยเฮ้ย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เราดึงหน่อยดึงเรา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 ดึงแต่
ช่วยช่วยเออ รอดึงรอดึงอยู่
อะไร
ละฮึบ
นี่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 
อันนี้อะไร
ดึง
มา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 อันนี้อะไร
ดึง
เออ
ดึง
ขึ้นไปอีกนิดนึงโอเค
เอ
อะไร
อเอ้ยเกือบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียทีมกูไล่มึงออก
อันนี้อะไร
สมมติว่าคุณจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวกับเพื่อนๆในสุดสัปดาห์นี้
Handsome all the time
และบูมเครื่องบินตกคุณเลยต้องเปลี่ยนแผนจากเที่ยวยุโรปสุดหรูกลายเป็นปีนเขาสุดบ้าระห่ำที่คุณต้องเอาชีวิตรอดจากกฎแรงดึงดูดของโลกในเกมนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยล่วงแอ
PEAK เกมที่คุณและเพื่อนๆของคุณต้องหาทางเอาชีวิตรอดในเกาะร้างแห่งนี้ เทม
โอ้ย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 
กูเหนื่อยฮะกูเหนื่อย
โดยที่คุณต้องปีนไปถึงยอดเขานั่นเพราะหวังว่าอาจจะมีความช่วยเหลืออยู่บนนั้น
ไม่มีคำว่าสู้
โอเคผมพลาดมาเยอะแล้วหาขนมมากินเอ็นหลังแล้วก็กดถูกใจด้วย
ฝั่งนู้นเขาได้กล่องละ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เอ้ยทิมไม่จะตาย โอ้ย้
โอ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ได้
อันนี้เครื่องวิ่ง cardio เหรอ
พี่ชายได้ cardio ฟรีที่บ้าน
บิงบองนี่คือสายการบินบ้องบิงอะไร ใครกินหรอวะที่เสียงดังผมจะนอน เฮ้ยไอ้แก
โอ้ย
มันเก็บของใส่อันนี้ยังไงอ่ะ
เอาเป็นที่อะไร
โอ้ยมันกระพุนโอ้โหติดพิษ
โอ้ยลื่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่นโอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ช่วยด้วยโอ้ยลื่นลื่นโอ้ยมองไม่เห็น
เอออ่ะกูแบมือให้กูแบมือให้
เออ เออ
อุ้ยอุ้ยติดพิษติดพิษติดพิษก็ตีลังกาติดพิษติดพิษอุ้ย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 
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
หนึ่งสองสาม
เดียว
อยู่งา I love you เวท แน่อยู่งานอยู่งา I love you แม่ แม่ แม่
เอ๊ะเดออนเน่เน่เน่เว้ย
แม่ อยู่งา I love you
จับหน่อย เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ท่าเหมือนท่าท่าในปก
จับหน่อย
Tattoo Colour
เออเฮียตรงกลางมีแสง
อ๋อ อุ้ยเฮียเฮียกูปีนต้นมะพร้าวไอ้เฮียมึงดูอ่ะตั้งแต่ต้นสีชมพูตั้งแต่
ไหน เอ้ยมาเรามารวมพลังกันก่อนเว้ยก่อนจะเดินทาง
ลงพลังลงพลังเนี่ยลงพลัง
ไป เอสดับเบิลยู
เออ
เฮ้ย
พ่อมึง
เว้ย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 
ไอ้กูหนักกูแบกของเยอะอ่ะ กูกูของใส่กระเป๋าแป๊บนึง
เว้ย
ไปเจอแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลีใช่ป่ะแอปเปิลมา
ไหนกันแล้วว่าเราด้วยด
โอ้ยบักแอปเปิ้ล
ทีม เก็บไว้เฮ้ย
โอ้มันเป็น red crisberry
ขโมยได้ไหม
เฮ้ย
เอา
เกมนี้ไม่มีเลือดเนี่ยมันมีมันมีมีมันมีแต่ stamina เว้ยทางซ้ายคือ stamina ไม่ใช่เลือด
มันมีไอ
ไม่
หิวด้วยมันหิว
หิวความหิวอ่ะ
เพราะถ้าเราถ้าเราไม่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 
ใช่ ก็หิวหิวน้ำหนักไงถ้าถ้าเราหิวเยอะมันก็จะวิ่งวิ่งง่ายน้อยไง
อ่า
ไม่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 
ไม่เชื่อไม่เชื่อขี้บอก
มึง
แม่มึงตายไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่มึงอะ
มึง มึงอ้วนไงมึงอ้วน
กูแบกของให้มึงก็ไอ้ควายมึงดูมึงมึงก็เปิดกระเปิดกระเป๋าหลังมึงก็เป๋าหลังกูมีมะพร้าวเลยลูกนึง
กูขโมยไอ้ควาย
อุ้ย
เอ้ยได้ละกูขโมยละ
เอ้ยของกู
ขโมยละ
ไปช่วยไปช่วย
อุ้ยมะพร้าวแตกมะพร้าวแตก
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อุ้ยของกินอุ้ยของกิน
เฮ้ยไอทีมันต้องกระเพาะ
เฮ้ยมา
อุ้ยของกินของกินของกิน
ก่อนกระเพาะยังไงอ่ะ
เอ้ยกระท้อได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ากูมันมันมันล่วงอ่ะ
อุ้ยอิ่มอิ่ม
ก็เป็นเหี้ยเลยกระท้อไงอ่ะ
มันก็ทอเองอ่ะ
กระท้อ
นี่ไงโยนโยนใส่โยนใส่ไม้โยนใส่ไม้โยนใส่ไม้
มึงทำเหี้ยอะไร
โชว์โชว์คิวค้างกดคิวค้างกดคิวค้างกดคิวค้าง
กระท้อกระท้อกระท้อ
มึงดูอาหารกูอย่าสลือ
อุ้ยโอ้โหอาหารยังชีพ
เฮียเฮียเขาดูเขาเบิ้ลรถไอ้ทีมเบิ้ลข้าวเฉยไอ้เฮีย
รุ่นนี้เบิ้ลข้าว
นี่อะไรอ่ะอะไรอุ้ย
อุ้ยสีเรียวสีเรียว
ของกูหมดเลย
ขอด้วยขอแบ่งด้วยเฮียเหมือนเด็กอ่ะ
น้ำ
เฮ้ยเอาเอาเอาเยี่ยมงจะปา
น้ำน้ำน้ำ
เอเนจีดิ้ง
โอ้ยทิ้ง
นี่คือวิธีการเอาชีวิตรอดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ทำยังไงครับ
พี่ต้องมีน้ำดื่ม เค้กน้ำผึ้ง
แล้วก็
ที่พักอาศัย
และและพี่ก็ต้องมีอันนี้ด้วยครับ
มีขนมด้วย
แตงโมนะฮะแตงโม
อันนี้โคโคนัทมะพร้าว
คืออะไรจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรต้องปีนให้สูงที่สุดเหรอ
เราต้องเดินไปเรื่อยๆเว้ย
โอ้ย energy energy จะหมด
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
เฮ้ยช่ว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 ยหยิบหยิบจับขึ้นมาจับขึ้นมายื่นมือมา
เอาไปขึ้นมาขึ้นมา
ยื่นมือมา ยื่นมือมาทีม
ขึ้นมาเร็ว
ยื่นมา สวย
โอ้ยผมว่าไปด้านซ้ายได้
เย็ดฮึบ
ไงล่ะไงล่ะ
เราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกัน
เดี๋ยวนะ
เรามาถูกทางแล้วเปล่าแล้วไปขวาเว้ยนู่นน่ะเห็นปะ
ขึ้นไปข้างบนนะ
นี่นี่ตามมาตามมานั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วทีมมันจะมี
ทีมเวิร์กจัด
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาด้านซ้ายนี่ปะ
อุ้ยตรงนั้นไปได้เหรอ
นี่ไงเข้าซอกเข้าซอกตรงนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยล่วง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 เฮ้ยล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวถูกทาง
ไปไหน
นี่นี่นี่กูมาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถูกทางแล้วตรงนั้นมันซอกอะไรไม่รู้ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย stamina หมดช่วยด้วย ช่วยด้วย ล่วงล่วงล่วง
ถูกปะเนี่ย
เดี๋ยวหลงแล้ว
หาเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผู้ผู้ผู้รอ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 ยื่น
นี่รอเราเกิดกูเรากูลงไปกูลงไปกูกู
ไอ้เหี้ยอะไรนี่
อะไรของมึงอะไรของมึงไอ้ผู้โอ้ยกูว่าลงลงไปนู่นเลยดีกว่าปะ
มันมียาไหมอ่ะ
น่าจะไม่มีโอ้โหปีนลงมันต้องปีนลง
อุ้ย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 ระวังหนามนะกูโดนหนามจิ้ม
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ย
ไหนไหน
โอ้
ลงเหรอ
มันโยงไปตรงนู้นได้
มึงไปอยู่ไหน
อ๋อกูต้องปล่อยเชือกก่อนแล้วค่อยกด E
มึงมึงมานี่ก่อนเก็บเชือกมาก่อนมึงอะ
อะไร
เก็บเชือกมาก่อน
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยผลไม้บางชิ้นเป็นพิษ
เป็นเหี้ยอะไรกัน
เป็นพิษแล้วอะอะไรอะไหนมันมีกี่อันไอ้เชือกเนี่ย
มันมีมีมันเป็นความยาวของมันอะอยู่ที่ความยาวที่กูปักอันเล็กไว้อะ
เก็บได้ปะเอา
เก็บไม่ได้มันปักแล้วปักเลยไม่เป็นไรช่างมัน
รอด้วยดิเขาไปนู่นกันแล้ว
กูกูกูโลอ่ะอันนี้กูโลอ่ะ
เออกูช่วยกูช่วย
กูโลกูโล
ไปนู่นด้านซ้ายโดดไปโดดไป
โดดลงตายอ่ะ โอ้เหนื่อย
แล้วก็ไปกันเป็นกลุ่มนะเว้ยรอด้วย
โอ้กูเหนื่อยกูเหนื่อยโอ้กูเหนื่อย กูจะตายหลอดเลือดกูจะหมดเหลือเลือด
เจ้ากูมีโคโค่นัทด้วย
กูต้องพันกูต้องพันผ้าแผลนึงขอพันแผล
ผ้าแผลด้วย
เอาผ้าแผลกูหายใครผ้าแผลกูไปผ้าแผลกูหาย
ไม่ได้อยู่กู
เกี่ยวงาไปได้เลย
ข้างหน้ามันเอาไปปะ ทำอะไรกันอ่ะ
เอาเอาเอา
หากูเหนื่อย
กูเราจะไม่ทิ้งกัน
เหนื่อย
มือมา เหนื่อยทำไงเหนื่อยทำไง เว้
เวท ได้เลย
เวท
ไม่มีคำว่าสู้
อะไร
วิ่งไปไหนกันวะ
ก็ไปนู่นกันแล้วน่ะ ตรงนั้นมีอะไรเฮ้ย
ไม่มีคำว่าสู้
แค่นั้นคำว่าสูงเฉย
โอ้ยมีเชือกด้วย
เอ้าไอ้ภูอ่ะ
อยู่นี่
ไปไหน
อยู่นี่ กำลังเดินอยู่วิ่งไม่ได้
อ๋ออะไร ป่าอะไรวะเนี่ยมาทำไมตรงเนี้ยตรงนี้มันตันเปล่า
ใช่มันตัน
ไม่มีแล้ว
มาของมาของ
มาฟรีแล้วพวกมึง
เฮ้ยกูมีเข็มทิศนะมันทำเหี้ยอะไรได้เข็มทิศอ่ะ
เอาไปกันทุกคนครับ
โอ้โห แป๊บนึง
ได้ปะ
ไปซ้ายๆหน่อยแม่งหนาม
ไปเราช่วยเพื่อนด้วย อย่าทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง
ช่วยช่วย
อย่าทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง
เป็นหมู่ลูกเสือที่ไม่สามัคคีกันชิบหายเลย นี่ไปด้านซ้ายลอยทีม
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
คือ คือกูหนักอะคือกูเลือดจะหมดอะกูไปไหนไม่ได้อะเรื่องกระเป๋า
กระเป๋าในกระเป๋า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
อุ้ยกองกองเว้ย
ไอ้ห่าทีมแม่งไม่รอเพื่อนเลยเฮ้ย
กุลาบแลกุลาบปัก
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่มีหน้าหมดเลยเฮ้ย
เราดึงหน่อยเราดึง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 ไปแล้ว
นี่นี่นี่
อันนี้อะไร
ดึง
มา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 
ดึง
อันนี้อะไร
ขึ้นไปอีกนิดนึง
เฮ้ยเกือบเลย
ไอ้เหี้ยทีมกูไล่มึงออก
เฮ้ยผลไม้ชิ้นนี้กินได้ปะเนี่ยกูกินแล้วติดพิษอ่ะ กินกูกินกูกินแล้วติดพิษอ่ะ
ทีมจับกูหน่อยเหยียดแม่
เด็กแดกไปเถอะมึงไงไอ้เหี้ยทีม เดี๋ยวเราต้องไปทางซ้ายเว้ย
อ๋อ
ไปไงอะ
มันทางเดิมนี่หว่า
โคตรห่วงของกินเลยไอ้เหี้ยเด็กคนเนี้ย
เฮ้ยล่วงตาย
เอา ฟู
อ้าว
เอา เอาหายไปไหนอะเดี๋ยวกูลงไปดูก่อนดิ มันเห็นมันล่วงไปอะไอ้ภู
เออ
ภู
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยไอ้ภูมีคนเจ็บครับ ตรงนี้มีคนเจ็บ
เฮ้ย
คนเจ็บครับ ไม่ต้องห่วงกูจะช่วยมึงเองภูตรงนี้มีคนเจ็บ
ขาขาด
ไม่รู้ว่ามันสลบไปแล้วอะ
ไม่ใช่ทาซานไง
คนเจ็บครับ
กูกิน กูกินมื้อใหญ่แล้วกันนะ
ไอ้เฮียนี่แดกไปทั่วเลยสัสเฮ้ยต้องให้ภูปะต้องฟีดให้ภูปะ
เออน่าจะใช่ละให้กินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยปฐมพยาบาล
ฟีดภู
ป้อนป้อนป้อนเอ็น
เร็วเร็วปฐมพยาบาลเบื้องต้นไอ้เหี้ย
กินเยี่ยกู
ฟีดฟีดฟีดมันฟีดมัน
กินเยี่ยกู
ปั๊มหัวใจทีมปั๊มหัวใจ
ลูกอม
ดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ดีต่อสุขภาพ
เอ้าไอ้เหี้ยตาย
แม่งเป็นวิญญาณเลยไอ้เหี้ยน่ากลัว
กลัวกลัวกลัว หมีหมีกูหมีกู หมีกู หมีกูหมีกู
ดูได้
กูกูกู กูช่วยมึง
หมีกูหมีกูกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
กูจะเอามึง
กลัว ฟังไม่รู้เรื่องเลย น้ำลายไหล
ก็ตัวนี้ไม่ค่อยเจ็บ
รีป่ะรีป่ะรีไหมเออรีป่ะมันมันตายเหรอนะชุบไม่ได้หรอ
รีดีกว่าป่ะ โอ้ยโอ้ยอันนี้น่าจะตาย โอ ซี
แต่
แม่ง เฮ้ย
เวท เนี่ยไอ้ไอ้อยู่ไง
เฮ้ยเต้นไง
เวทเอ้ยไงไง อยู่
อ๋อ
หล่อหล่อ
หล่อหล่อหล่อแบบป๊อปสยามเอ้า
หล่อเอ
หล่อ
หล่อ
หล่อเอ นี่ครับ
Handsome all the time Handsome all the time
ถ้าค่าตัว ยี่สิบ เอ็ม นะครับค่าตัว ยี่สิบ เอ็ม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
L S L S L S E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 
ได้น้ำมา
อ๋อคือที่ก่อ
แป้งอะไรอี
เฮ้ยนั่งนั่งยังไงอ่ะนั่งแล้วให้เพื่อนเหยียบหัวเหรอทีมทีมมานั่ง
เออใช่ใช่
ทีมมากูกูนั่งละเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวกูเหยียบหัวเหยียบหัวมันกูมันขึ้นขึ้นเครื่องหมายกระโดดด้วยอ่ะบอบูดอ่ะ
อ๋อเออเนี่ย
อุ้ยใช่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 
ก็เนี่ยเนี่ยพูดสุดแล้วเว้ยได้แค่นี้แหละกินแล้วก็เลีย
โอ้ยหัวกู
แต่หน้าหมด
น้องน่ารัก
เออใช่มันแบบมันเปลี่ยน
ภูเขามันเปลี่ยน
ได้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 
อุ้ยเฮ้ยหูย สูงนะเนี่ย ค่อยลง
เฮียใครใครช้าสุดแม่งโง่
อ้าวไอ้เหี้ยตัวม่วงอะดิ เฮ้ยนี่ไงได้ bandage ได้ bandage แต่ว่าไม่มีกระเป๋าใส่ว่ะกระเป๋าอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ไอ้ภู
เต็มแล้ว
กระเป๋าอยู่ไอ้ภูเฮ้ยอะไร
ช่องมึงเต็มแล้วไข่เขาโยน
ไข่เขาโยนวะ อะไรผ่านอ่ะไอ้ภูเอากระเป๋ามาใส่ดิ ได้ bandage มาเก็บไว้ดีๆเด้อเรื่องอะไรอะเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรพังอ่ะ
ไอ้ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
ฮะ
ไอ้บอสล่วงไปแล้ว
เอ้าอะไรควันควันอ่ะเอ้าชิบหายแล้วมันตายปะน่ะ
บอส โอ้ย
อ๋อแต่ละคน อยู่ไหนวะ
นี่เจอแล้ว
อยู่ไหน
นี่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว bandage bandage
หิวอ่ะหิวอยู่
ได้ไหม
อ่ะหิวแล้ว
กูมีกับแก้มพร้อมเลย
เอาข้าวให้กินเอาเอาข้าวให้กิน
เอาเอาข้าวไปกินเลยเอาเนี่ย
ผายปอด
ไหนก็ผายปอดให้
emergency emergency
อ้าวตาย
วิธีปั๊มหัวใจวะ
เป่าปีบอสตายเลยเป่าปี
รีเจนซี่
กูกูแต่ใส่ปากมึงอะ
เออ
เฮ้ยมันมันมีตะเกียงด้วยอ่ะมึงคิดว่ามืดมันจะมืดแค่ไหนวะเฮีย
ไม่รู้ว่ะมันยังไม่มืดถึงมืดเลยไม่ถึงมืดเลยอ่ะ
เฮ้ยข้างบนมันมีนี่ข้างบนมันมีควันควันไฟอ่ะ
เฮ้ยควันควันควันดูดูดู
ควันควันหาย
ควันหายควันหาย
เออ
เชี่ยควันรู้ทาย
อ้าว เฮ้ยกล่องปฐมพยาบาล เดี๋ยวกินก่อน
กูได้กล่องนี้กูได้กล่องนี้
เฮ้ยดิม
ได้เชือกมาด้วย
อุ้ยเชี่ยเห็ดเข็มทอง
เฮ้ยกินดิกินดิ
เห็ดเข็มทองกินดิกินดิ
ทอง
เฮ้ยฝั่งนึงขึ้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยล่วงแอ
เอาเอาโดนผิดนะนะเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตาย
เชี่ยแล้วมันแก้พิษไงเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
เอามันนอนที่อะไรตรงนี้ โอ้
แป๊บนึง
รีบตามมาเด้อ
ตอบตอบแชทสาวชัวร์
เออถูกถูก
นั่น
เป็นไงอ่ะ
ก็ขึ้นเดือสิ ขึ้นได้มันนะ อุ้ย
จุบมึงอ่ะ
แม่มึง
อุ้ยมือสะพานนี่เหี้ยสะพานยังยาว
ยังยาว
สะพานยังยาวอ่ะ
ไอ้เฮียไปไหนอีกแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ชอบแยกไปคนเดียวนะเดี๋ยวก็ตายหายตัวหมกป่าอยู่เนี่ยแม่ง
หมกผา หมกผากับห้องหมกขวกเหมือนกันไหม
ไอ้อ๋อหมกหัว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 พ่อมึงไง
อุ้ยต้นหนามเอ๊ ต้นหนามมันให้ได้แก้
ดูดูแลตัวเองได้ไหมกูไม่อยากจะดูแลมึงนะเว้ย
ไอ้ควาย
รู้ไหมว่าเป็นห่วงอ่ะรู้ป่ะ
มาง้ออ่ะ
มาง้อเนี่ยกอดอกเหรอ มาง้อดิก็มาง้อดิ
อะไรอะไรอะไร
ก็มางอดิ เอ๊ะกูหาเฮียก่อนไหมเฮียหายไปไหนเนี่ย
นู่นไง
ฮะ
อยู่ข้างบนนู่นเลยอยู่ข้างบนนู่นแหละ
โอ้โหตายมาไม่มีใครรู้เลยนะเฮียมีเชือกป่ะเฮียมีเชือกป่ะ
มีเลย
โอ้โหเนี่ยมีเชือกอยู่ตรงนี้แต่มันจะโยงไปไงวะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวอะไรเสียงสะท้อนปะ นี่ไงเชือก
สะท้อน
นี่ไงเชือกเชือก
ไกลแล้วเสียงมันจะสะท้อน
เฮียมีเชือกเนี่ย
เอาขึ้นได้ไหมล่ะ ฮะ เทม
กูเหนื่อยฮะกูเหนื่อย กูเหนื่อยกูรู้ว่ากูรู้ว่ากูรู้รับกูหน่อย
เฮียอยู่ข้างบนปะ เฮียไปไหนแล้วอ่ะเฮียขึ้นไปข้างบนนะกูจะโยนเชือกให้เฮียเฮียหายไปแล้ว
ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ได้
กูก็มีอ่ะแต่ไปเชือกอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอเชือกไอเชือกไอเชือกนี้มันมันกลับหัวปะ ไอเชือกกลับหัวนี่อันนี้เชือกกลับหัว อันนี้เชือกกลับหัวเว้ยเออขึ้นไปขึ้นไป
เออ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 
เฮ้ยเจ๋วจัดแล้วก็ปักไปตรงพื้นนะ
กูเอาให้สุดเลยปะเอาให้สุดเลยไหม
สุดเลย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 
เออได้แค่นี้แหละ
ปักปักพื้นเลยปักพื้นเลยมองพื้นมองพื้นแล้วก็ปัก
ได้ไหม
ได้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 
อุ้ย
เออแหละ
เจ๋ว เจ๋วเชือกเอ็นเอ็นเวิร์ดอ่ะฮะเอ็นเวิร์ด
เห็นมีกระโดดเลย
โอ้ยแต่มีหน้าหมด
โอ้ยเหี้ยดีนะมี
เฮ้ยกูร่วง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูร่วง
ช่วยหน่อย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 
กูจับเชือกไว้
เดี๋ยว
ไอ้บอยกูดึงมึงไง
เออ
เออกูกู
กูดึงมึงโอเค
เออ
เออ
กูมาแล้ว
เดี๋ยวกินกูกินอะไรจีดิกูกินอะไรจีดิ
โอ้ย
กูดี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 
มันดีจัดมันดีจัดดีจัด
กูดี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 
กูดีจัด
โอ้ย
คนคนแดกเอเนจีดีดีจัดนะเฮียกูไปไหนนะ กูเฮียกูตายมาก
ตายเป็นผีมันหลอกเองแหละไอ้เหี้ยนี่ไงมาแล้วพูดถึงก็มาเลยไอ้เหี้ย
เอ้านั่นกูว่าแล้วแม่งเฮียไปคนเดียวไม่มีใครช่วยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยกูบักกูบัก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บู ไอ้บูแม่งบักเฮียแม่งตูปิ้นไปนู่น
กูเป็นเหี้ยเลยอ่ะกูเป็นเหี้ยกูตาย
ชอบกูอย่างนี้อ่ะ
ได้ไฟอันเชื่อมีมีไอเนี่ยมีของให้อ่ะรางวัลให้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ระยองลำพูน
ระยองลำพูน
ระยองสระแก้วระยองสระแก้วมีไฟนั้นระยองสระแก้ว
โอเค ทุกครั้งที่จะออกไปคนเดียวต้องตามเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งทุกครั้งที่จะออกไปคนเดียวต้องตามเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งนะครับอย่าแยกไปคนเดียวโดดโดด
รับทราบรับทราบ ไม่กล้าไปคนเดียวจะตาย
แล้วมึงดู
อยากเตะให้ตายเลยเฮียดูดิ
โอ้ยกูไอ้เหี้ยเหงาอะไรกูจะหาย
โคโค
มึงเป็นโควิดเหรอ
เออมึงหาย
ไม่ไม่โควิดอะโคกระบือไอ้เนี่ยออกซ้ายครับ
นี่ N A you know me แอมมอเอ้ยกูขึ้นมาดิ
เอออะไรอะไรสั่นสั่นสั่น
เฮ้ย
เฮ้ยสะพานสะพาน
อ๋อสะพานมันอุ้ยดูดีดี
สะพานมันสุ่มสะพานมันสุ่มเว้ย
เฮ้ยมึงดูนี่พวกมึงอะ
อะไรอะไรอะ
ชุบเว้ยที่ชุบ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยน้อง
อุ้ยแจ๋ว
เดี๋ยวชุบวะ
แท่นบูชาแท่นบูชา
เอออันนี้เป็นเป็นแท่นบูชา
อุ้มหลังมันจะตื่นเหรอ
ก็เมื่อกี้ตอนกูสลบเฮียอุ้มหลังกูก็ตื่นอ่ะ
มันก็ตื่นแต่นี่คือแบบว่าคนตายแล้วอ่ะเออคนตายแล้วอ่ะ
ชุบคนตาย
ชุบคนตายเนี่ย
เป็นบูด้าเหรอรูปปั้นเหรอ
เออ
เออรูปปั้นน้อง
โดนเรียกว่าบันไดยิง
เนี่ย
เชี่ย
อ๋อเป็นรูปปั้นบูด้า
โอ้โห
กินเลือดนะไม่ต้องกินเลือด
มันจะพังไหมเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าพังมันจะสั่นเลยเว้ย
มาได้มาได้
ไอ้บอสเฮียมันโดดลงไป
ไอ้บอสพอดีไปเจอกันข้างหน้า
เจอกันข้างหน้านะครับฝั่งนั้นรู้รู้เรื่องมั้ยเนี่ยเอ้า ปีนขึ้นเฮ้ยถึงแล้วล่วงแล้วน่ะตรงนี้มีเชือกปะใครมีเชือกไหม
ไม่มีว่ะ
กล่องนี้อาจจะ
รอบนี้มันไม่ได้ drop เชือกเลย
กล่องนี้อาจจะมีเชือกก็ได้
รอบนี้มัน drop เป็นไอ้นี่แทน
เฮ้ย
นี่ไงเชือกเชือกเชือกนี่นี่
นี่เป็น roguelite เลยเฮีย
เฮ้ยทีม
เฮ้ย
อย่า
โอ้
อ้าวเฮ้ยสลบจริง
ไอ้เหี้ย
อุ้มไปนะผู้บอสอุ้มไปนะ
ได้ได้ได้
ฝั่งนี้ไปโอ้เดี๋ยวนะไปยากว่ะ
ตื่นปะทีม
โอเค
ไอ้ทีมตื่นแล้วทีมตื่นแล้ว
เชียเริ่มสั่งไอ้เหี้ย energy drink drop ลง
เออ
หาทำจริงๆ
ไปอ่ะ
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา
ว่า
กูมีเชือกรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
ใช่หรอไม่เชื่อหรอ
มีมีมีเดี๋ยวปีนให้เฮ้ยเหี้ยลื่นลื่นอุ้ย
มันไปได้ไหมวะพูดน้ำแล้วว่า
ไหนอยู่ข้างล่างอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียลองดูเฮ้ยเฮียว่าเฮียได้ป่ะเฮียได้เฮียได้ภูเฮียได้ไม่ต้อง
ทีม
เดี๋ยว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 บอส
ชิบหายโอเคไม่
เชี่ยบอสตายปะ
พูดจับพูดจับไม่ตายไม่ตายโอเคโอเค
โอเคไปไปรวมกับไอเฮียไปรวมกับเฮีย
ได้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 
นี่มีเชือกอยู่นี้
เฮียเฮียว่าไม่ถึงแน่ๆเลยวะ
ถึงถึงนี่นี่นี่โรยเชือกโรยเชือกให้อยู่เห็นปะเห็นเชือกปะ
เห็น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 
ช่วยช่วยช่วยกูช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปากเชือกแล้ว
บอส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 ฮึบโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะ
บอส
ตรงนี้มายากว่ะ
ไปยากบอกเลย
ตรงนี้ไปยาก ขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ดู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 ฝั่งนู้นเขาได้กล่องไม่ไรไม่ไรฝั่งนู้นเขาได้กล่องแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยทิมไม่จะตาย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฮัทมึงทิ้งกันนั่นออกมาก่อน
กูตาย
เหี้ยเอ้ยล่วงรออะไร
เนี่ยเออแล้วลองดูว่าตื่นไหมตื่นไหม
ตื่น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 
นึกว่าตาย
ต้องอุ้มไว้ก่อน
ไอ้ควาย
อ้าว
แม่งเป่าลูกดอกไอ้เหี้ย
อ่าไป
โหสลบยาวเลยอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ตื่นทักที
เฮ้ย
หนักหลังที่ผายเฮ้ยแล้วใครเก็บเชือกเชือกเก็บไปยังอ่ะ
เชือกมันอยู่ตรงนี้เฮียเฮียต้องกระโดดขึ้นมาเฮียปีนขึ้นมาได้ปะ
เชีย
เฮียเฮียอาจจะโดดไม่ได้นะเว้ยเฮียแบกฮาร์ดอยู่เว้ย
เดี๋ยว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 ทำไมไอ้ฮัทไอ้ฮัทมันเริ่ม ดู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 มันดูมันดูมัน
เฮ้ยมันเริ่มตื่นเหรอเริ่มตื่นเหรอ
ตื่น
มันเริ่ม
เฮียแล้วมันกดได้
มันเริ่มมีสติ
เริ่มงอแง
นี่ไง
ขึ้นมาขึ้นมาสวย
แล้วเฮียก็ไต่ขึ้นขึ้นฝั่งนี้ขึ้นเดิน
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
เดินรอเดินรอเดินรอมาเดินรอมาเดินรอมา
ภาระชิบหาย
ช่วยเฮียดิช่วยเฮียดิ มึงไม่ช่วยคนไม่ช่วยคนถือถือถือคนเลย
สามัคคีครั้งแรก
ช่วยเฮียดิ
ไปเฮียไป
โอ้ย thank you เฮ้ยมันมันงอแงว่ะ
ไอ้ฮาร์ดมันขยับตัว
มันมันงอแงอยู่มันงอแงอยู่
งอแงอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขวาแปะแปะ
ลองป้อนอาหารกูหน่อย
ทำไมอ่ะป้อนอาหารเหรออ่ะปล่อยปล่อยปล่อยฮาร์ดมาเลยปล่อยฮาร์ดมาเลย
คือมันขี้ขวา
เอาเชือกไหมเอาเชือกไหม
เดี๋ยวมันตายนะ
นี่ไงต้องป้อนอาหาร
นี่ไงโอเค
คือมันมีหลอดป้อนอาหารให้กูอยู่นิดนึงเว้ยมันต้องป้อนอาหาร
แสดงว่าต้องอุ้มให้มีสติแล้วค่อยป้อนอาหารเนาะ
ใช่แต่ว่าตอน
นี้เลือด
ใช่ใช่
กดกดเลยกดเลยกดปักเลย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 
เลือดน้อยมากตอนเนี้ย stamina คือแบบน้อยกับจิตลิต
เฮ้ยกูรู้
ช่วยครับช่วยด้วยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
โอเค
ช่วยรับด้วยรับด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงขอรีสเต็ปเฮียขึ้นไปเฮ้ย
ก่อน
เฮ้ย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 โอ้โหกูจับสั่น
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันต้องมันแกะนี่ยังไงวะมันแกะไม่ได้ใช่ไหม
แกะไม่ได้
ไม่ได้ไงมันมัน
มีคนช่วยอยู่สามคน
ใช้ได้ใช้เลย
เฮ้ยโอ้ยแจ๋ว
ไอ้เหี้ยต้องรอรับฮาร์ดแล้วด้วยฮาร์ด stamina น้อยจัดมา
น้อยมาก
ใช่เหรอ
จริง
ปีนแป๊บเดียว
เย็นนาน น่าสนใจ
น่าสนใจ รับด้วยรับด้วยหมดหมด stamina
อะไรนะ
ไอ้ฮันหมดไอ้ฮันหมด
อ่าดิแม่ แม่กูมีบัตเตอร์
เฮ้ยอาหารอาหาร
อุ้ยนี่กินได้ปะเนี่ย
กินได้ รสชาติเหมือนกีวีอ่ะ
ไม่ได้
อร่อยดี โอ้ยไอ้เหี้ยโดนผีโดนผีเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
ผมก็จะตาย
รอแตะเลย
ให้หมอตรวจตรวจหัวใจ
หมดสภาพ
ขึ้นมา
โอเค หมดสภาพจริง
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วจะขึ้นไปยังไงทางนี้ขึ้นไม่ได้เว้ย
ขึ้นยังไงอ่ะ
กระโดดแล้วกระโดดมาดิกระโดดมากระโดดมา
อ่ะเราจับอยู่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 
เออมึงจับกูไม่ถึงไอ้บอส
ไม่ใช่หรอ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค
กูเท่กูโคตร
ถึงไหม
เร็ว
เออ
จับอยู่เราจับอยู่
จะขึ้นมาตรงนี้ไหมเนี่ย
ได้เหรอวะ
จับอยู่เออขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาเลย
โอเค
เออ
รออยู่
รอเฮีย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 
stamina
เฮียถึงไหม
แทบจะไม่มีแล้ววะ
เฮียอยู่ไหน
เฮียเอาเอาน้ำไหมครูมีน้ำให้ขวดนึง
ได้อยู่ได้อยู่
เฮียมีหลอด
ได้อยู่แป๊บนึง
เฮียติดหิวอยู่เปล่า
ติดหิวอยู่ไอ้เหี้ย
เรื่อง
ไอ้เหี้ยบอสไอ้บอสไอ้บอสอยู่ดีเป็น
ยัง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 ยืนยืน
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอเค
โอ้โหแม่งยืนคุยกับกูอยู่ดีแม่งล่วงเลย
กิ้งเป็นลูกขนุนเลย
อะไรวะ
มึงอย่าไปคุยข้างหน้าผาดิวะ
เห็นปากหรือเปล่าที่ปากเหม็นมันเป็นลมเลย
ระวังนะ ได้ได้ได้
ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้แต่
ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้แต่มาแต่มากูรออยู่
ไอ้ stamina น้อยๆคือแบบกดอันนี้ไปใช่ไหมแล้วก็พุ่งไปหาเพื่อนกด shift พุ่งไปหาเพื่อนเลย
กด shift
ไปเลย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 
เกือบล่วงเลยขวาย
ฮึบ
ปีนปีนอยู่แล้ว shift พุ่ง
ซ้าย
มา
เออไอไอไอสีเหลืองๆอ่ะพื้นเหลืองๆคือพื้นที่มันยืนได้นะ แบบยืนเดินเฉยๆได้ไม่ต้องปีนอ่ะเดินเดินไป
ครับครับ
หาได้ปะไอ้หาได้ปะ
กูหิวมาก
เอา
เออ
คือเราทำไงที่มันไปไม่ได้ยิ้มทางตัน
กู กูกูหิวสุดอ่ะ
ใช่
เฮียเฮียได้ปะ
มันใส่ของแล้วก็วางผักไว้
โอเค
มันมีสะพานตรงนู้นน่ะเห็นปะ
มาถูกทางวะเนี่ย
มีไต่ไปหรอ
ทีละคนทีละคน
เดี๋ยวกูจะตั้งที่พักให้
ถอยหน่อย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 จะดูจะดูจะดู stamina เยอะ stamina เยอะ
เราทีมต้องรอทีมวางที่พักก่อน
วางแล้ววางแล้วตัวหนึ่งเกาะทีละคน
ไกลปะเนี่ยไกลไปไม่ถึงนะ
ไกลอยู่
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเกาะที่พัก
เชี่ยฮาร์ดไม่น่าถึงว่ะ
เดี๋ยวนะ
ของกูของกูมิ้น
อันตรายเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โคตรอันตรายอ่ะ
นี่นี่นี่
เหตุการณ์ข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง
เหี้ยไอ้หมาจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นลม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 
ไม่ตาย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 
เป็นลมเป็นลม
เลื่อนรถเปล่าเลื่อนรถไหม
ไม่ลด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 ขึ้นไง
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยแล้วมั้งไอ้ฮาร์ดโอ้โหไอ้ฮาร์ดไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฮาร์ดกับเฮีย
ฮาร์ดกับเฮีย
ช่วยด้วยอยู่ข้างล่าง
ฮาร์ดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยต้องไปรับว่ะต้องรับต้องรับต้องรับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โอ้
เออ stamina เยอะแบกฮาร์ดใคร
เฮ้ยกูรู้ว่า
อุ้ยอุ้ย
เอ้า อยู่ไหน
ยังไม่ตายยังไม่ตายเหี้ยเกือบตาย
อุ้ยเกือบตายไม่ตายได้ไงวะน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
เกือบไปแล้ว
เป็นลมไปแล้ว
รอรับอยู่
ได้อยู่เออ
โอเคสวยครับโอ้เฮียเอ้ย
เทียบแล้วเทียบแล้วเทียบเทียบ
โอ้
โอ้ยล่วงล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 ง
เฮ้ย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 
ที่ชุบอยู่กับใคร
ที่ชุบอยู่กับ
ที่ชุบอยู่กับภูใช่ไหม
อยู่ไอ้ฮาร์ดป่ะไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยตื่นยังเฮ้ย
ไม่คือมันตื่นไม่ได้เว้ยมันต้องให้อาหารหน่อย
ผมผิวตาลายผมผิวผมตาลาย
ไอ้ที่กูอ่ะตรงกูอ่ะกูมีน้ำอยู่มีน้ำให้กินอยู่อ่ะลองลองไปหาตรงศพกูกูไม่รู้ศพกูอยู่ไหนไอ้เหี้ยไอ้ดูที่ที่ไม่แม่ดูดูที่รู้รู้รู้ขวามือ
โอ้โอ้
เออนั่นแหละ
โอ้โหไอ้สัส หมูป่าอะคาเดมี่
จ่าครับผมมิว
มันรู้ว่าเว้ยมึงแบ่งได้แค่อย่างเดียวแบ่งได้แค่อย่างเดียวแบ่งได้แค่อย่างเดียว
กูตาย กูตาย กูนั่งอาขา กูตาย พอไหมตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันจะเลยเถิด
ตีหนึ่ง
เดี๋ยวแม่งมันเกิน
แน่ดูเพลินเลยนะสิกดไลค์ด้วยครับลงไปกดไลค์ด้วยเด้อข้ามผ่านทางอ่ะกดไลค์ด้วยลงไปกดไลค์ด้วยนะครับเอ้ย ดูเพลินเลยอ่ะกดไลค์ด้วย